จี๊ดจ๊าดโดนใจนะครับ ขับสนุกแน่นอนสำหรับ Toyota Yaris Ativ นะครับ 1.2 รุ่น Smart ปี 2023.24 และคันนี้เลขไมล์เพียงแค่ 5,000 โลเท่านั้นมาพร้อมกับชุดแต่งรอบคันแบบนี้บอกเลยว่าสีแดงจี๊ดจ๊าดสวยมากนะครับ ชุดแต่งแบบนี้ด้วยนะฮะฝากพี่ๆเอาไว้ด้วยใครที่มองหากำลังจะไปออกป้ายแดงอยู่ มาดูคันนี้ก่อนนะครับ ราคาเนี่ยผมบอกเลยว่าถูกกว่าตัวรุ่นสปอร์ตด้วย และพี่ๆจะได้เป็นตัว Smart นะครับปี 2023.24 เลขไมล์ 5,000 โล warranty ศูนย์เนี่ยเหลือเต็มนะครับยังไม่ได้ใช้เลยคันนี้ แล้วก็ภายในเดิมๆ คันนี้เดิมทุกจุดไม่ว่าจะเป็นด้านนอกหรือด้านในนะครับรายละเอียดฟังก์ชันมีอะไรบ้างนะครับคันนี้สวยแค่ไหน ราคาเท่าไหร่ rate ผ่อนเป็นยังไง แต่แอบบอกก่อนว่าฟรีดาวน์ได้แน่นอนนะครับราคาผมแจ้งให้ทราบตั้งแต่ต้นคลิปเลยพี่ๆตามเข้ามารับชมได้เลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเต้ยาริสนะครับอยู่กับผมเต้เพชรยนต์นะครับที่ปรึกษาด้านการขายนะฮะวันนี้ผมมียาริสนะครับรถอีโคคาร์นะสีจี๊ดๆเข้ามาใหม่1คันนะครับคันนี้เป็น Toyota Yaris Ativ นะครับ 1.2 รุ่น Smart นะครับเลขไมล์คันนี้เนี่ยเพียงแค่ 5,000 โลเท่านั้นพี่ฟังไม่ผิดนะคันนี้เลขไมล์ 5,000 โลนะครับ warranty ศูนย์เนี่ยยังไม่ได้ใช้เลยนะครับเป็นรถปี 2023.2024 นะครับ body มาเป็นสีแดงแล้วก็มาพร้อมกับตัวชุดแต่งรอบคันแบบนี้ ป้ายทะเบียนนะฮะจะเห็นว่าเป็นยโสธรตรงนี้เดี๋ยวผมมีการแจ้งย้ายจดใหม่นะครับเป็นกรุงเทพมหานครให้ผมต้องแจ้งย้ายทุกคันอยู่แล้วคันที่เป็นต่างจังหวัดนะฮะรถเพิ่งเข้ามาวันนี้เมื่อกี้เลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตวนพาพี่ๆดู body รอบคันก่อนสักหนึ่งรอบในเรื่องของชุดแต่งรอบคันเนี่ยบอกเลยว่าสวยลงตัวมากนะครับแล้วมาเป็น body สีแดงแบบนี้ผมเพิ่งเคยเห็นเข้ามานะสำหรับ body ที่เป็นสีแดงปกติเข้ามาเนี่ยจะเป็นสีบรอนซ์เงิน สีเทาดำนะครับสีดำแล้วก็สีขาวประมาณนี้คันนี้เนี่ยเป็นคันแรกเลยที่เป็น body สีแดงแล้วก็เข้ามานะครับ ผมเห็นครั้งแรกเนี่ยสวยมากนะฮะ body สีแดงๆแบบนี้เป็นรถเล็ก แล้วพอเป็นสีจี๊ดจ๊าดแบบนี้ก็ดูน่าใช้งานนะครับ ดูจะน่าขับสนุกนะฮะฝากพี่ไว้ด้วยเลขไมล์ 5,000 โลนะครับอ่ะมาถึงในเรื่องของราคากันบ้างดีกว่า คันนี้เนี่ยราคาค่าตัว 519,000 นะครับราคาเนี่ยเรียกได้ว่าถ้าพี่ไปซื้อป้ายแดงนะครับราคานี้พี่ซื้อตัวเริ่มต้นที่เป็นตัวสปอร์ตยังไม่ได้เลยนะครับแต่มาหาผมวันนี้เนี่ยได้ถึงตัว Smart นะครับในราคาที่ถูกกว่าตัวเริ่มต้นของป้ายแดง แล้วก็เลขไมล์เนี่ยเพียงแค่ 5,000 โลเท่านั้นเองนะครับฟรีดาวน์ได้ไม่ต้องใช้เงินออกรถคันนี้ผ่อนอยู่ที่ 8,800 ในกรณีที่พี่ฟรีดาวน์นะแต่ว่าถ้าเกิดใครอยากผ่อนน้อยลงกว่านี้ก็สามารถวางเงินดาวน์เพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับตรงนี้ก็ยินดีให้คำปรึกษานะครับเบอร์ด้านล่างผมแปะไว้ให้แล้ว 0816563625 นะครับโทรเข้ามาได้เลย เดี๋ยวมาดูในส่วนของด้านหน้าก่อนเลยนะครับสำหรับตัว 1.2 นะครับที่เป็นตัว Smart เนี่ยพี่ๆจะได้ในเรื่องของไฟ Daytime Running Light มาแล้วนะครับถ้าเป็นตัวสปอร์ตเนี่ยจะยังไม่มีไฟ Daylight มาให้นะครับด้านหน้าก็จะเป็นโครเมียมแทนตรงนี้เนี่ยตัว Smart มีไฟ Daylight มานะครับไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์หลอดไส้แบบ LED นะครับแล้วก็รวมไปถึงตัวไฟหรี่ที่เป็น LED ด้านในด้วยนะครับกระจังหน้าก็ดีไซน์ออกมาค่อนข้างสวยแบบนี้นะครับช่องรับลมใหญ่ ๆ แล้วก็ มีชุดแต่งเนี่ยที่เป็นชุด spoiler skirt เนี่ยมารอบคันเลยนะครับ อันนี้จะเป็นแท้เดิมจากโรงงานนะเป็นชุดแต่งที่เจ้าของเดิมเนี่ยเขามีการสั่งติดเพิ่มเติมเข้ามานะครับจากโรงงานตั้งแต่ป้ายแดงแล้วนะครับก็สวยงามลงตัวนะครับ fitment แบบนี้ เลขไมล์เพียงแค่ 5,000 โล ผมฝากพี่ๆเอาไว้ด้วยนะครับฟรีดาวน์ได้หรือใครจะซื้อสดเนี่ยก็ติดต่อเข้ามาพูดคุยกันได้นะฮะราคาเนี่ยถูกกว่าป้ายแดงแน่นอนเลขไมล์เหมือนรถป้ายแดงทุกอย่างนะครับไมล์แค่ 5,000 โล กันสาดรอบคันติดมาเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตัวกระจกตัว part ต่างๆ ของรถคันนี้เนี่ยแน่นอนนะครับว่าเดิมทุกจุดนะครับเพราะว่ารถแทบไม่ได้ใช้งานเลย กระจกบานเดิมรอบคันไม่มีแตกร้าวหรือว่าเปลี่ยนมานะครับในส่วนของตัวล้อเนี่ยก็จะเป็น two-tone ปัดหน้าเงามาแบบนี้นะครับตัวยางเนี่ยเป็นโยโกฮาม่า Blue Earth ปี 2023 นะครับดิสเบรกคู่หน้า โครงสร้างด้านในนะครับ ขออภัยในความเลอะเทอะด้วยนะฮะนิดหนึ่งเพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาเมื่อกี้นะครับแต่ว่าสีนี้ผมบอกก่อนว่ามันเข้ามาแล้วมันจี๊ดมากนะครับผมก็อดใจไม่ไหวต้องมาถ่ายจริงๆมีเข้ามา 3 คัน แต่ผมเลือกที่จะถ่ายคันนี้ก่อนนะครับเพราะว่าสีค่อนข้างที่จะโดดเด่น กระจกมองข้างเนี่ยเป็นแบบปรับพับไฟฟ้านะครับไฟเลี้ยวในตัวมีมาแบบนี้นะครับผม <coughs> เดี๋ยวมาดูด้านในกันบ้างสำหรับตัว Smart เนี่ยมันเป็นรุ่นย่อยยอดนิยมก็ว่าได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นรุ่นกลางเนาะก็เรื่องของเอา option ต่างๆเนี่ยก็ให้มาค่อนข้างที่จะครบแล้วนะครับ เลยเป็นรุ่นที่ค่อนข้างได้รับความนิยมนะฮะในส่วนของภายในเนี่ยก็อาจจะเลอะเทอะนิดนึงนะพี่นะเพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาตรงนี้เดี๋ยวผมจะมีการขัดเคลือบสีแล้วก็สปาภายในให้นะฮะก็ตรงนี้ไม่ต้องห่วงเรื่องความสะอาดเดี๋ยวผมจัดการให้นะครับในเรื่องของตำหนิคันนี้เนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะครับรอยเบียดรอยขูดรอยชนอะไรต่างๆ เข้ามาวันแรกเรียกได้ว่าใสกริบนะครับแผงประตูสวยเดิมนะฮะแล้วก็หัวน็อตต่างๆคันนี้เนี่ยไม่มีขยับนะครับ <coughs> สิ่งที่พี่ๆจะได้ไปจากคันนี้นะฮะก็คือในเรื่องของ warranty ศูนย์นะครับคันนี้เนี่ยไมล์แค่ 5,000 โลนะครับโครงสร้างต่างๆ ยังคงเป็นโครงสร้างเดิมนะครับผมเปิดประตูมาเนี่ยกลิ่นป้ายแดงตีออกมาเลยนะครับไม่ต้องห่วง ในเรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีก็ไม่มีอยู่แล้วนะครับหากไปตรวจพบตรวจเจอผมยินดีคืนเงินเต็มจำนวนนะครับ หัวน็อตไม่มีขยับมาดูได้นะครับรถเนี่ยจอดอยู่ที่กรุงเทพมีนบุรีซอยเสรีไทยนะครับ68 แยกที่ 1 หรือพี่ๆท่านใดมาไม่ถูกนะฮะสามารถ add ไลน์มาหาผมที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับเดี๋ยวผมส่ง location ให้ หรือว่าใครที่อยู่ต่างจังหวัดก็ไม่ใช่ปัญหานะครับผมมีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์วิ่งไปเซ็นให้ได้ทั่วประเทศไทย แล้วก็ในเรื่องของการส่งมอบเนี่ยเดี๋ยวส่งรถสไลด์ มอบให้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับตรงนี้สบายใจได้ ล้อหลังนะครับเป็นสเปคเดียวกับล้อหน้าเลย แต่ว่าเรื่องของเบรกเนี่ยจะมาเป็นดรัมเบรกนะครับด้านหลัง โช้คอัพยังใหม่อยู่นะครับไม่มีรอยรั่วซึมนะครับแห้งๆแบบนี้ ถัดมานะครับเดี๋ยววนมาดูที่ด้านท้ายบ้างนะฮะในส่วนของสปอยเลอร์ก็เป็นชุดแต่งนะครับที่ติดเพิ่มเติมมา จากศูนย์โตโยต้าเลยนะครับไฟท้ายเป็นแบบ LED Light Guiding นะฮะกันชนด้านหลังก็มีชุดแต่งมาเหมือนกันนะครับจะเป็นแบบ diffuser หลังแบบนี้นะครับแล้วก็ตัวฝากระโปรงท้ายเนี่ยตัดด้วยสีดำ piano black กล้องถอยมีมาให้เรียบร้อยนะครับเสารับสัญญาณด้านบนมาเป็นแบบ shark fin ปุ๊บ <coughs> ช่องเก็บสัมภาระด้านหลังก็ <coughs> ตัว Yaris Ativ ตัวนี้เนี่ยผมมองว่าช่องเก็บสัมภาระใหญ่กว่าตัวก่อนหน้านี้นะฮะอาจจะใหญ่ขึ้นนิดนึงนะครับมองด้วยตาเปล่า ตัวคานด้านในนะครับรอยสปอตรอยต่อต่างๆ สวยเดิมนะครับคันนี้พี่ๆไม่ต้องห่วงเลยทุกอย่างคือเหมือนป้ายแดงมาก เพราะว่าเลขไมล์เนี่ย 5,000 โลนะครับซีลเซอร์ต่างๆเนี่ยคันนี้ไม่เคยทำสีหัวน็อตต่างๆ ไม่เคยขยับไม่เคยถอดนะครับรถเนี่ยเรียกได้ว่าแทบไม่เคยใช้งานเลยนะครับรางน้ำต่างๆ ทุกอย่างสวยเดิม ไฟหน้าไฟท้าย part เดิมจากโรงงานนะครับ ไม่ได้มีเปลี่ยนอะไรมาเลย นะครับอ่ะประมาณนี้ก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ ใครที่สนใจนะฮะก็ติดต่อมาหาผมที่เบอร์ด้านล่างนะครับ 0816563625 นะครับถ้ารถคันนี้ยังไม่ติดจองนะฮะแล้วปรับสภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ได้รับชมกันอีกรอบหนึ่งนะครับแต่บอกพี่ๆก่อนว่าใครที่ถูกใจสีแดงนะอาจจะต้องรีบจองไว้ก่อนเพราะว่ามีเพียงแค่คันเดียวนะครับ <coughs> หรืออยากได้เป็นสีอื่นๆสามารถโทรมาหาผมได้เลยนะครับสีขาวสีเทาดำตอนนี้มีแทบจะทุกสีเลยสำหรับตัว Smart นะครับภายในมาเป็นเบาะหนังสวยเดิมไม่มีตำหนิปริแตกขาดนะครับก็มีแค่เลอะเทอะนิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับเพราะว่ารถเพิ่งเข้ามายังไม่ได้ปรับสภาพ <coughs> ประตูนะครับเสาบีฝั่งคนขับตรงนี้หัวน็อตสติ๊กเกอร์มอกนะครับกรองประตูเดิมทุกอย่างอยู่ครบเดี๋ยวมาดูด้านในกันบ้างดีกว่านะครับ shortcut ตรงนี้เนี่ยมีในเรื่องของแจ้งเตือนก่อนการชนมาให้ด้วยนะครับสำหรับตัว Smart เดี๋ยวผมติดเครื่องก่อน กุญแจเป็นแบบ smart keyless นะครับปุ่มสตาร์ทมีมาให้เรียบร้อย เดี๋ยวผมติดเครื่องก่อน นี่เดี๋ยวให้ผมให้ดูตัวม่านวัดเรือนไมล์นะครับ ดีไซน์มาค่อนข้างสวยสำหรับตัว Smart นะครับ หน้าจอก็จะมาแบบ เป็นหน้าจอดิจิตอลแบบนี้นะครับสวยน่าใช้นะครับ เลขไมล์ 5,700 โลนะครับเลขไมล์ 5,700 โล พวงมาลัยเนี่ยจะดีไซน์มาเป็นแบบ3ก้านนะครับก็พวงเล็กนะพวงไม่ใหญ่ผมว่าผู้หญิงน่าจะชอบนะครับพวงจับกระชับมือนะฮะก็พอดีมือดีไม่ได้ใหญ่ไม่ได้อ้วนมากจนเกินไปนะครับพวงมาลัยมาเป็นแบบ multifunction นะครับสามารถรับสายโทรศัพท์ได้นะครับแล้วก็สามารถควบคุมตัววิทยุได้นะครับผ่านพวงมาลัยเพิ่มเสียงลดเสียงได้เหมือนกันสำหรับด้านซ้ายตรงนี้นะครับก็จะเอาไว้ควบคุมตัวหน้าจอกลางนั่นเอง จอที่เป็นหน้าจอ TFT ตัวนี้นะฮะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูก็จะมีตรงนี้จะเป็นในเรื่องของการแจ้งเตือนก่อนการชนนะครับเปิดเป็นนาฬิกาได้แล้วก็อันนี้แจ้งเตือนน้ำมันเนาะจะหมด ปรับความสว่างหน้าจอได้ตั้งอะไรต่างๆตรงนี้ได้นะครับก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับตัวหน้าจอ <coughs> ก็ปรับผ่านตัวพวงมาลัยได้เลยนะครับไฟหน้ามาเป็นแบบอัตโนมัตินะครับส่วนปัดน้ำฝนยังไม่ใช่อัตโนมัตินะฮะ หน้าจอทัชสกรีนนะครับสำหรับตัว Smart เนี่ยก็จะเป็นจอบางแบบนี้นะครับตัวซีลที่จอเนี่ยยังไม่ได้แกะเลยนะครับตัวนี้ยังไม่ได้แกะ ก็รองรับการเชื่อมต่อบลูทูธนะฮะเชื่อมต่อโทรศัพท์ในการรับสายวางสายได้นะครับแล้วก็ ระบบสัมผัสต่างๆเนี่ยก็ทำงานได้ค่อนข้างดีนะครับค่อนข้างดีเลย กล้องถอยผมให้ดูนิดนึง ถึงแม้ว่าจะไม่มีเซ็นเซอร์กะระยะมา แต่ผมบอกเลยว่ากล้องถอยเนี่ยใหญ่มากนะครับ หน้าจอใหญ่มากแล้วก็ชัดด้วยนะครับ ตรงนี้ในเรื่องของการถอยจอดสะดวกสบายแน่นอนนะครับแอร์มาเป็นแบบ manual นะฮะแอร์ไม่ใช่ออโต้ แต่ว่าดีไซน์ออกมาค่อนข้างดีนะครับดีไซน์ออกมาสวยเลย พอร์ตต่างๆ ด้านล่างตรงนี้มี USB มาให้ 2 พอร์ตนะครับแล้วก็มีบอกตำแหน่ง belt ที่จะมีไฟแจ้งเตือนอยู่ตัว power outlet ตัวนี้ยังไม่ได้แกะเลย นะครับในส่วนของกุญแจก็หน้าตาแบบนี้นะฮะกุญแจแบบ Smart Keyless คันนี้มาเป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ ตรงฐานเกียร์เนี่ยเขาจะมีกราฟิก มีเล่นลวดลายนิดหน่อยนะฮะตรงฐานเกียร์แล้วก็เบรกมือแบบก้านยกนะครับ ที่พักแขนมีมาให้นะครับ ก็หุ้มหนังมาเรียบร้อยดีนะครับ เดินด้ายสีขาวแบบนี้ นะครับ ตัวเบาะคู่หน้าเนี่ยสภาพสมบูรณ์นะครับ ด้านในเนี่ยไม่มีตำหนิอะไรเลยนะครับ มีแค่เรื่องของความสะอาดที่ผมจะต้องไปเก็บงานให้นะครับ ในเรื่องของความสะอาดก็เดี๋ยวมีการสปาภายในแล้วก็อบโอโซนฆ่าเชื้อให้นะครับ กล้องบันทึกเดิมโรงงานนะครับ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วแบบนี้นะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะฮะสำหรับด้านในเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันดีกว่าคันนี้นะฮะกับเจ้า Toyota Yaris Ativ นะครับ 1.2 รุ่น Smart นะครับ สีแดงจี๊ดจ๊าดแบบนี้ สภาพห้องเครื่องเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวผมให้ดูด้านหน้าอีกรอบหนึ่งก่อน ตัว 1.2 Smart เนี่ยเขาจะมีไฟ Daylight มานะฮะด้านหน้าแบบนี้นะครับ สวยน่าใช้นะครับ ฟรีดาวน์จัดเต็มได้ไม่ต้องใช้เงินออกรถ คันนี้เนี่ยผ่อนอยู่ที่ 8,800 ตลอดสัญญานะครับ ใครสนใจก็ผมฝากไว้ด้วยนะเบอร์ด้านล่างนะครับ 0816563625 นะครับ โทรเข้ามาได้เลย เดี๋ยวขออนุญาตเปิดฝากระโปรงด้านหน้าสักครู่หนึ่งนะฮะ ห้องเครื่องเนี่ยต้องบอกว่าสวยเดิมนะครับ แต่แค่ยังไม่ได้ทำความสะอาดยังไม่ได้สปา ฝาหน้านะครับ เดี๋ยวมาดูกันหน่อยรูกลมๆต่างๆนะครับ รอยเหรียญบาทนะครับ ทุกอย่างอยู่ครบเป็นฝาเดิมตั้งแต่โรงงานไม่ได้มีการถอดหรือว่าทำสีหรืออะไรมานะครับนี่หัวน็อตดูได้เลยนะครับ ไม่มีรอยขยับ ทุกอย่างเหมือนป้ายแดงทุกประการคันนี้นะครับ แก้ม ปั๊มโตโยต้ามาแบบนี้ไฟหน้าพัดเดิม นะครับ ชุดไฟหน้าต่างๆ ทุกอย่างคันนี้ไม่มีเปลี่ยนมานะครับ ไม่ต้องห่วงในเรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีนะครับ ตรงนี้ไม่มีแน่นอน ผมฝากพี่ๆไว้ด้วยนะครับ ใครที่กำลังมองหายาริสไว้ใช้งานอยู่ก็ถือว่าประหยัดงบไปเหมือนกันนะฮะก็ถ้าเกิดไปออกห้างป้ายแดงราคานี้ตัวเริ่มต้นยังไม่ได้เลย แต่ถ้ามาหาผมเนี่ยพี่ๆได้ตัว Smart นะครับสำหรับตัว Yaris Ativ นะครับ 1.2 รุ่น Smart นะครับ ปี 2023.24 คันนี้ เลขไมล์เพียงแค่ 5,000 โลกับราคาค่าตัว 519,000 นะครับ ฟรีดาวน์จัดเต็มผ่อน 8,800 ใครสนใจโทรหาผมเบอร์ด้านล่างได้เลยสำหรับวันนี้ผมเต้เพชรยนต์ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านมากที่เข้ามารับชม สวัสดีครับ